มีนักแสดงคนไหนที่พี่ร่วมงานแล้วแบบ fulfill ที่สุดอาจจะเป็นพระเอกหนุ่มๆที่แบบเฮ้ย
Fulfill
แบบชอบเขาจังแบบปลื้มอยากออกกองกับเขาอยากไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบที่ประทับใจดีกว่า
อ่าประทับ
เออที่ประทับใจที่แบบว่าที่แบบเซอร์ไพรส์เลยอุ๊ยประทับใจอุ๊ยผู้ชายคนนี้คือแบบ
อืม
gentleman จังเลยอะไรเงี้ย
อืม
ฟลุกเกิกพลนี่
ประทับใจในแบบเขาทำอะไรให้พี่อ่ะ
หนูไปเจอ หนูไปเจอฟลุกเกิกพลเรื่องสายย้อมสีนี่แหละช่องแปดแล้วก็นางก็มาเล่นเป็นหนึ่งในสามีของไอ้โม
อ่า อ่า
ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งหนูต้องเข้าฉากกับนางแล้วก็เป็นเข้าฉากเหมือนแบบเหมือนเป็นงานเลี้ยงงานแบบงานเดินแฟชั่นโชว์งานหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ต้องใส่สูท
อืม
หนูก็ต้องใส่สูทนางก็ใส่สูททุกคนก็อุ้ยแต่งตัวดูดีหมดอะไรเงี้ยก็ระหว่างรอเข้าฉากหรืออะไรเงี้ยหรือเป็นซีนที่ยืนขึ้นหรือนั่งลงสักอย่างหนูจำไม่ได้ฟุกนางเดินนางก็อยู่ข้างๆหนูอะไรเงี้ยกำลังรอ
อืม
กำลังรอนับ5 4 3 2นางก็บอกเออพี่บับเบิ้ลครับก่อนเวลายืนแล้วอะครับกระดุมติดกระดุมก็ดีครับ หนูก็แบบเฮีย
อืม เขาเป็นคนละเอียดใส่ใจเราจ้า
เขาใส่ใจฉันจังเลยอะ ทำไมฟลุคเกริกพลเขาต้องมาใส่ใจฉันขนาดเขาต้องแบบคิดอะไรกับฉันเนี่ยเขามามองอะไรฉันอยู่แบบเขาต้อง
เขาคิดอะไรกับพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคิดไป
concern กับบทเขาหรือเปล่าฉันแบบทำไมเขาจะต้องมาใส่หนูแบบเชี่ยกูเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้หญิงถึงหลงรักฟลุคเกริกพลนะหนูแบบ
อืม
นางคือแบบ charming แล้วก็แบบนางมีเสน่ห์แบบเล็กๆน้อยๆนางก็ใส่ใจคนรอบข้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหนูแบบ หนูอยากจะไปกองนี้แล้วก็ไปเจอฟลุคเกริกพล
ไม่ได้อยากไปเจอโมอ่ะ
เออว้าวโมพัก
เออ
เออหนูแบบตายแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมนางถึงแบบว่าเป็นแบบเออสมัยก่อนผู้หญิงถึงแบบว่ารายล้อมเขาขนาดนั้นเลยอะ
อืม อืมเป็นคนมีเสน่ห์
ใช่มากมากจนถึงทุกวันนี้นางก็ยังดูมีเสน่ห์อยู่
นะเป็นคนใส่ใจ